เมื่อกี้ศิลปินตลกใช่ไหมฮะ หวังจูหลินแต่งงานวันวาเลนไทน์นะครับ
ใช่ค่ะ อือหือ
วันนี้ผมมีเรื่องราวของ Benedict คัมเบอร์แบชมาเล่าให้ฟังล่าสุดแต่งงานแล้วเหมือนกันครับ นี่พ่อหนุ่มคนนี้เลยนะครับ
And Sherlock star Benedict Cumberbatch and theater director Sophie Hunter were married on the Isle of Wight on Valentine's Day, his
The Imitation Game ผมบอกคุณผู้ ชมเลยว่าเรื่อง นี้ต้อง ดูชอบมากๆ ชอบขนาด ขนลุกนะฮะ
อือหือ
นะครับปีนี้พ่อหนุ่มคนนี้นะครับได้เข้าชิงรางวัล
publicist said on Sunday. Benedict and Sophie were married yesterday, surrounded by their close friends and family.
ออสการ์ในสาขา นักแสดงนำชาย ยอดเยี่ยม
It was a magical day,
นะครับล่าสุด ก็ได้เข้าพิธีวิวาห์กับเจ้าสาวผู้กำกับละครเวทีโซเฟีย
statement. The couple announced in January that they were
ฮันเตอร์ นะครับในวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาที่ Isle of Wight ทางตอนใต้ของประเทศอังกฤษ แขกเหรื่อมาก็มากันเต็มเลยนะครับเอ้ยไม่มากันเต็มเลยเขาบอกแขกเหรื่อที่มาเนี่ยนะครับเฉพาะคนในครอบครัวและก็เพื่อนสนิทของคู่บ่าวสาวเท่านั้น งานนี้จัดเป็นแบบส่วนตัวจริงๆนะครับเบเนดิกกับโซเฟียนะครับแสดงหนัง thriller เรื่อง Burlesque Fairy Tale นะครับในปี 2009 นะฮะหลังจากนั้นทั้งคู่ก็คบกันในฐานะคู่รักครับ โดยเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับเบเนดิกก็ได้ประกาศข่าวหมั้นกับโซเฟียนะครับทางหนังสือพิมพ์ Times of London และในเดือนมกราคมเบเนดิกก็ได้มีการประกาศข่าวดีว่ากำลังจะเป็นคุณพ่อมือใหม่ หลังจากที่แฟนสาวกำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกของทั้งคู่
Oscar nominee and Sherlock
อยู่ครับผม เบเนดิกกับภรรยานะครับ ได้จัดงานที่โบสถ์เซนต์ปีเตอร์แอนด์เซนต์พอลนะครับเมื่อประมาณบ่าย 3:20 น.เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ
Friends and family. It was a magical day, publicist.
ต้องดูผมบอกให้เลย
บอกแล้ว
สุดยอดของภาพยนตร์
เชียร์
The Imitation Game เดี๋ยวผมจะรอดูออสการ์นะฮะวันที่
ค่ะ
23 นี้ดูซิว่าจะชนะหรือเปล่า
ค่ะ
แต่เขาบอกโอกาสน้อย
อืม
หนังดีๆ หลายเรื่องเหลือเกิน
เอานาคุณก็ทำรางวัลให้เขาเองเลยอืม
ดีไหมล่ะฮะ
<chuckles>